อย่าอย่าถอย ไม่ไม่ไม่ โอ้โอ้โอ้หมูตกใจ มามา เอาฟางมาทำไมเนี่ยนั่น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  เอาไม่คิดถึงพี่น้องหมูแล้วนะครับผม หนูคิดถึงอะไรแจง เออโชว์โอ้ยลังเยอะจับสักหน่อยสิเออ เจ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้คุณ เออเออ โอ้ โอ้ยมันจะเตะโดนมานี่ โอ้ย โอ้ยฝุ่นตลบอบอวนไปหมดเลย โอ้ มีของเล่นใหม่แล้วนะครับ เออเออ ไปไปเข้าไปเข้าไป อยู่ที่ไหนกันไม่คุ้นตาอยู่สวนผมนะครับโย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 โอ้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 พี่น้องหมูโอ้พี่น้องหมู โอ้ พี่น้องหมู โอ้โอ้โอ้ยฝุ่นฝุ่นเยอะจังเลย ถอยถอยขี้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 เขาเลี้ยงมาดีแล้วถอยมาโอ้โอ้ มามา ไปไป ไปเล่นฟางทำไมเนี่ยฮะ มามาขี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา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 โอ้โอ้ขาหลังขาหลังเข้ามา เอาเอาพี่น้องหมูพี่น้องหมูถอยถอยถอยมาตั้งหลักนะนี่นี่เตะเอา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 ฟางมาทำไมนี่เอาฟางมาทำไม หืมหืมหืม เอาเอา เอาเอา ลังลังลิขิตไปแล้วฟางลิขิตต่อนะครับผมแล้วใครกวาดอ่ะทีนี้ เอาเอาถอยถอยถอยโอ้ยแจงเกียร์ โอ้โอ้โอ้แจงเกียร์แจงเกียร์หน้าไปแล้ว เอาเอา แจงเกียร์หน้าไปแล้วไปอีกแล้วโอ้โหโอ้โหเอาเอาเป็นยังไงล่ะ อย่าอย่าอย่าพังคอกนะเออถอยถอยถอยอุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยถอย เอ็งจะไปพังคอกเขามาทำไมเดี๋ยวเขาออกมาได้ก็หนีหรอกเอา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 เยอะด้วยถอยมาถอยถอยโอ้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 ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาเอาแจงเกียร์ แจงเกียร์ แล้วใครจะกวาดล่ะแจงทีนี้ ฮะใครจะกวาดเอาเอาเดี๋ยวดูหน้าคนก่อนเอาเอา มาทางนี้เลย โอ้ เฮ้ย มาทางนี้ นั่นนั่นนั่น มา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 ไม่เล่นฟางมาโอ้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 ยโอ้ยโอ้ย เออ เอาเอาเอา สนุกว้าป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 ้าเออเออ no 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 เดี๋ยวต้องเก็บยางรถนี่ก่อน โอ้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  มัดก็ให้ ไม่ เออถอยถอยถอยมันจะหักจริงๆนะนั่น เอ้ย สวัสดีครับพี่ชมพู่นะครับผม มันจะหักจริงๆนะแจงเนี่ยไม่ได้เล่นๆนะนี่หักออกมาแล้วเขาออกมาแล้วจะหนีไปไหนเนี่ย มันจะไปอยู่ตรงไหนล่ะ มานี่มานี่ นี่ไปข้างบนนี่มามามาฟางมันไอ้นั่นมาแล้วนั่น มามา เก็บกดหลายวันนะครับไม่ได้เจอพี่น้องหมูมาหลายวันจัดสักหน่อยนะครับผมจุ๊บ มับคอย ถอยถอยถอยเก้อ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 มันจะพักเก้อเก้อ เก้อเก้อถอยถอยโอ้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 ยพังแท้ถอยถอยถอยโอ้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 ยแตะแล้วแตะแล้ว แตะแล้วแตะแล้วแตะแล้วแป๊บแป๊บแป๊บ เออ เออ โอ้ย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  โอ้ยสนุกสนานเลยทีเดียวโอ้ เอาเอาถอยถอยแจงเกียร์อาแจงเกียร์อา อ่ะ อ่ะแจงเกียร์อาแจงเกียร์อานะครับ เอาพักก่อนคิดก่อนคิดก่อนนะครับคิดก่อน อุ้ยแกะเลยเมื่อกี้ แกะเลยนะครับเมื่อกี้ วันวัน หรือว่าวันนี้เรามาสวนผิดเวลาครับผม โอ้ยดีดกว่าเก่าเลยดีดก็ตอนเช้าอีกนะครับ อ๋ออะไรครับ ฮะมันไปข้างบนมั้โล่งๆปะไปเล่นข้างบนโล่งๆไปแจกปะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย มาทางนี้ไม่ต้องไป